ใหญ่เลย
กบกบกบเลยเหรอ
ไม่ได้กินข้าวโพดหลายวันแล้วไม่หลายวัน
<laughs> ไปเที่ยวเหรอเอ้ยอยู่วัดดีๆไปเที่ยวหลายวันเนาะเอ้ย
อ๋อเพจอื่นจะขึ้น ข้อความให้มอบดาวให้ด้วย ไม่ใช่นะเนาะ
แสดงว่าเพจไหนของเขา
เพจปลอมเหรอ
อันไหน
อันที่ว่าเพจอื่นน่ะ
เป็นบางไม่รู้บางเพจก็เปิดสั่งรายได้ได้เขาก็เปิดได้
แต่บางทีก็ถ้าเขาสร้างรายได้ได้ ก็ได้นะบางที
เขาก็เอาลงเพื่อจะให้คนส่งดาวให้เขา
เขาก็จะเอาลงให้เขาเพื่อจะได้ดาวอ่ะให้คนส่งดาวให้เขา
จ๋อ มึงหิวขนาดนั้นใช่เหรอวะ
ถ้าเพจหลักๆก็มีของผมนี่แหละครับ
โอ้ อ้อมอย่างเดียวเลย
แล้วก็ธรรมะสุขใจให้ปัญญาในของพระอาจารย์นะครับ จะมีไลฟ์สดด้วย มีจอไลฟ์สดอยู่ในนั้นด้วยเยอะครับเข้าไปดูครับ ของพระอาจารย์นี่คนจะติดตามเท่าไหร่200,000นะ คนติดตาม200,000กว่านะครับเพจธรรมะสุขใจให้ปัญญา อ๋อเขาคนมาพิมพ์อ๋อใช่ครับผม ลิงแสนรู้ด้วยค่ะลิงแสนรู้ก็ไม่ใช่ใช่ไหมอาจารย์
ไม่มี
ลิงแสนรู้ก็ไม่มีนะ เขาก็เอาไปเพื่อสร้างรายได้เหมือนกันนะเนาะ เขาสร้างรายได้ได้ก็
ไม่คัน จะเอาคันไว้
ซื้อของมาฝากจอก็ดีนะ
เวลาอาตมาภาพไปตรงไหนคุณโยมก็จะซื้อเนี่ยนะ ซื้อเอามาไว้ให้จ๋อนะ เพจอื่นเอาไปสร้างรายได้โดยที่ <laughs> ไม่ลงทุนเลย
สร้างรายได้ฟรีนะไม่ลงทุนอะไรสักบาทเลยเนี่ยข้าวโพดนี่พระอาจารย์ซื้อมาให้จอแช่ตู้เย็นไว้ให้อย่างดีนะเนี่ยไม่ได้เอามาทิ้งขว้างเลยนะครับ แต่ถามว่าเขากินต้มได้ไหมเขาไม่ชอบนะชอบกินแบบดิบ
กินได้เหมือนกันแต่ว่าเขาไม่ค่อยชอบเขาชอบสดมากกว่า เพราะลิงเนาะลิงอยู่ตามป่าตามเขาใครจะไปต้มให้มันกิน <laughs> ลิงอยู่ตามป่าตามเขาอ่ะมันซึ่งมันจะต้องกินผลไม้ที่ไม่ได้หมกไม่ได้ปิ้งไม่ได้ย่างนะส่วนมากก็จะประมาณนี้นะ
นี่ครับ นี่ อันนี้พ่อจ๋อนั่นเนี่ยตัวเป็นๆเลยเนี่ยเกิดมาใจให้ปัญญา ใครทำใครได้ใช่ครับผมใครทำใครได้ใครอยากทำก็ แต่เขาไม่ห้ามนะเป็นสิทธิของเขานะ
แซ่บๆจับแล้วเว้ย แหมแล้วอย่างนี้ก็หนีชอบหนีจังเลยไม่อยู่วัดตั้ง4
ธรรมะ
วันโอ้โห
ท่านพ่อจ๋อ รักจ๋อจ้าครับ ถ้าอยู่ก็มีเวลาก็จะไลฟ์สดครับถ้าไม่ได้ไลฟ์สดก็จะเป็นอัดคลิปไว้ ให้ดูนะครับ ไปดูในคลิปเรียวอะไรพวกนี้ก็จะลงไว้ให้ดูครับ ความน่ารักบางทีถ้ามีเวลาอย่างนี้ก็จะมา ไลฟ์สดให้ดู มีเพจหนึ่งขึ้นว่าไลฟ์สดแต่เอาที่อาจารย์ถ่ายไปลงอ๋อมีครับบางทีก็มีทุกรูปแบบแล้วครับเอาไปลง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนี่เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม เอาความน่ารักมาฝาก
อร่อยอร่อย
แต่กดติดตามไว้นะครับถ้ากดติดตามไว้เดี๋ยวไลฟ์สดมันก็จะเด้งขึ้น
จ๋อ
อันนี้พระอาจารย์น่าจะหายเหนื่อยไม่ขอกลับมา <laughs> ใช่เลย แล้วมีคนโทรมาถามพระอาจารย์เลยนะมาถามในเพจอาจารย์ใช่ไหม
โอ้ถามเต็มไปหมดเลยทั้งโทรมาทั้งข้อความทั้ง
โทรมาถาม
Messenger อาจารย์จ๋อกลับยังไปเอาจ๋อกลับมาจะเอามากลับมาได้ยังไง <laughs> ก็จับมันไม่ได้จับมันก็กัดเนาะนั่นก็คือถ้าเขาอยากจะกลับมาเขาจะกลับมาคนเดียวนะถ้าจะกลับมาเองประมาณเนี้ยถ้าอยากจะไปก็ไปเองนะประมาณนี้เนาะแต่ว่านานแล้วไม่ได้ไปเนาะ
ใช่ได้ไล่เนี่ย
นานแล้วที่ไม่ได้ไป
เพิ่งจะไปนี่แหละเพิ่งจะไป
นานแล้วที่ อยู่แต่วัดอย่างเดียวนี่หลายเดือนเลยนะหลายเดือนเลยนะเพิ่งไปเนี่ย
FC จากเกาหลีหรือเปล่ามาถ่ายอ่ะวันที่กลับไปสุดท้ายอ่ะ
นั่นแหละ
เอารถบินอ่ะ วันนั้นอ่ะ
มี อะไร
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์เนาะยูทูบเบอร์จากเกาหลีนะมา
มาถ่ายจอเลยไปเลยจอไม่อยากดัง จอบอกไม่อยากไปไม่อยากดังข้ามประเทศ
ไม่อยากไปเกาหลี
ไม่อยากไปเกาหลี
ไปศัลยกรรมใหม่นะจ๋อ
ไปศัลยกรรมเลย
ศัลยกรรมเขี้ยวอีกสักข้างนึง
ใช่ เอาไข่มันเล็กลงไงนะ
แล้วก็ผ่าไข่ออกหนักไปเดินลำบาก
อ๋อ เขาก็เป็นสัตว์นะครับเขาไปได้ ไปเขาไม่สบายเขากลับมาอยู่ที่เดิมครับอยู่ที่ไหนเขาสบายเขากลับมาอยู่ครับไม่มีใครรังแกเขา เขากลับมา ตามสัญชาตญาณของเขา
เนี่ย ว่าหมดแน่นอนบุงพวกนี้นี่
ไม่เหลือ
โอ้โห
ปีนขึ้นต้นไม้เนี่ยเอาลงมาเนี่ย
มันกำลังจะมีไอ้
ผีเสื้อ
ผีเสื้อเนาะนี่จอมปีนขึ้นมากินหมดเลย
กินหมดเลยเนี่ย
คนชมกี่คน8 คน
โอ้คนเป็นแฟนคนเนี่ยน่าภูมิใจมากเลย
โอ้โห
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับ
เฮ้ยเพจธรรมะสุขใจถ้าไลฟ์สดจ๋อเนี่ยอย่างน้อยก็ 400-500
โอ้โห แต่พออาจารย์อะไรคนดูเป็นพันเนาะ ดูเนี่ย กดแชร์ผมน้อยผมจะลงให้ดูเนี่ย
ให้กำลังใจผมหน่อย
ให้กำลังใจผมน้อย ไปบวชแล้วไป
แซ่บ
เริ่มอิ่มแล้วเนี่ยไม่กินแล้ว
ไงลูกอิ่มแล้วเหรอกินนมไหม ฮะ
บอกนี่ หลวงพี่นึกเอานมที่ห้อยมาให้หน่อยตรงนั้นน่ะ นม อันแหละนั่นแหละเอามา เอามานี่ กินไม่กลัวเฉยนี่มันใส่กินได้เลย
มันไส้
นี่เป็นไงล่ะ
ยืนไม่คุยกูใช่ไหม
อะไร
เออมึงนี่ก็เนาะใบกล้วยก็เต็มไปหมดมึงก็ไม่กินนะแต่ยื่นให้มึงกินอ่ะโอ้โหมึงแน่นอนจริงไอ้จ๋อ
เอามาให้พ่อเขาน่ะ
เอาเลยยื่นให้เลย
นมนะเอานมให้เขาเอาเลยกินนม
เอาเลย เอานมมายื่นให้จ๋อเลยก็ได้
ยื่นให้เขาเลยก็ได้
นม
เอานม
นมไม่มีครับผม
อะไรนะทำไมล่ะ
อันนี้หมดแล้ว
เอาหมดแล้วกินหมดแล้วเหรอ
เอาทั้งถุงเลยลูกอ่ะ
เอายิ้มเอายิ้มเลยกินอะไรกิน
ยิ้มขอบคุณตลอดเลยโอ้
ไป
ไอเราก็ให้ดีๆยังจะมายิ้มให้อีกขนมนั้นไม่กินหรอกแต่อันนี้นี่กินแน่นอนกินแน่นอนนี่
ถ่ายใกล้ดิ